วันนี้นะฮะ ผมและก็ครอบครัวนะครับพาทุกคนนะฮะมาหาหอยกันที่หาดปากคลอง
ค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มลงมือแล้วนะคะ ลงมือจะไปหาหอยแล้วค่ะนู่นทุกคนดูดูดูตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นเป็นชาวบ้านนะคะ ที่กำลังหาอยู่ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ และเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าแป้งจะหาหอยได้ หรือไม่ได้ ได้กี่ตัวนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ ชื่อว่าหอยหลักไก่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
นี่นะตัวนี้
นี่คือหอย
ไปเป็นไหนอะ
ได้สามตัวแล้วค่ะ
ไหนฮะ
นี่อยู่นี่สองตัว อยู่ในนู้นหนึ่งตัว แกงค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินแกงหอยกันนะคะ หอยอะไรนะคะ หอยหลักไก่
เอาไป
แกงคั่ว แกงคั่วหอย
อันนี้
มันฟังดินเลยถึงพอพอมันน้ำขึ้นน่ะมันเยอะตัวแบบนี้นะ
พอน้ำขึ้นต้องเยืดตัวแบบนี้
เยอะตัวเยอะตัวตัวเยอะตัวเนี่ยเนี่ยนี่รอตามเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันรอตามนั่นพอพอน้ำขึ้นน้ำขึ้นเลยนั่นนั่นนะพอน้ำขึ้นน้ำมันรอตามได้นะ
ไหนนนท์ดูช่วย กี่ตัว ตัวต้องตัวสองตัว มีไหมมีตาไหม โอ้ย ไอ้ นะ นี่นะทุกคน นี่ ผมหาได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่ด้วยฮะ นี่ เดี๋ยวเรากลับไปแกงกันนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราเดินกันไปเรื่อยๆนะฮะชาวบ้านก็มาหากันเยอะแยะนะฮะ ห้าหกคน <laughs> ได้บ้างบ้างไหมฮะ
ตามที่เห็นครับ
อันนี้อะไรครับ หอยชักตีน <laughs> ได้กี่ตัวแล้วฮะ
หกตัว
หกตัว เดี๋ยวเราจะขุดนะฮะเดี๋ยวผมจะให้น้องสอนขุดลงไปนะฮะเนี่ยฮะตาหนึ่ง โอเคขุดลงไปเลย โอ้ย ใช้นิ้วไอ อันนี้ตาไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้ใหญ่กว่าเดี๋ยวขึ้นมาโชว์นิดนึงฮะ นี่นะทุกคน อันนี้ตาก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะอันนี้แต่เมื่อกี้ใหญ่อยู่ฮะเดี๋ยวเรามาเจออีกรูฮะ โอ้ย อันนี้ใหญ่เลยครับทุกคน นี่ฮะ อันนี้ตาใหญ่เลย โอ้ถ้าเทียบกันนะฮะ นี่นี่นี่อันนี้อันเมื่อกี้เจอนะฮะส่วนอันนี้ใหญ่กว่านิดนึง โอเคหาได้ยัง โอ้ยิบตาใหญ่เลย หอยตาย นี่ ยัง มาหาฝั่งนี้ต่อฮะ ผมเจอนะครับ คนหนึ่งนะฮะหาหอยได้เยอะ พอสมควรนะฮะกี่ตัวเลยอ่ะ โอ้ไล่ตัว
แค่นี้แค่นี้
ไล่ตัวดูอันนี้เอาไปเก่งแล้วเนี่ย
ปลาแกงกะทิผัดกะเพราก็อร่อยนะ
อ่าผัดกะเพรานะ
ผัดกะเพราก็ อร่อยนะ
อร่อยนะแกงถึงแกงสีนี่
แกงสีก็
กะร่อยโอ้ย
อร่อย เฮ้ย
นี่ทุกคนอ่า
เอ้ยอร่อยจริงแล้วล่ะกู
เอ้ ย <laughs> นะฮะ นี่คือวิธีการหานะทุกคนนี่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 
ดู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 มา
วะ ดูดูหน่อย
ดู
ดูหอยไตเป้า
นู้นเดินเดินหน้านู้นเดินหน้าต้องเดินเลย
อ๋อหอยไตเป้าใช่ไหม
เนื้อได้พ่อวะ
ว้า ป้านเลย
ยี่เบ้อนั่นแม่หรือคนก็ยันมา
นั่นเนอะ เออ
น้ามาตับจริงไงตัวบอกโอ้ได้พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยลงมาสักทีเลย อ่า
ไอ้พ่อได้พ่อขึ้นมาได้เลย
นี่ฮะ นี่นะครับแกหาได้เยอะมากนะคน แกบอกว่าแกหาทุกวัน <laughs> หาทุกวันนะครับ นี่ผมเจออีกคนครับผม
ครับปอบติ๊กยอดวันนี้ได้ใส่ปลาผ่านแล้วผมตอนนี้ปอบไปเล่มนู้นเดียวได้ปอบติ๊กมา
พบเลยฮะ
ผ่านเลยปอบปอบติ๊กติ๊ก
พบกติก
ครับ
ใส่อะไรครับนี่
ได้เลยว่าใส่ปลาครับ
<laughs> อ่า นะครับขำๆกันไปฮะฟังหาหอยฮะตอนนี้ทีมงานเล่นอะไรกันไม่รู้ฮะเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นด้วยดีกว่า โอเคตอนนี้นะฮะทีมงานผมชวนเล่นเบตองนะฮะโดยการที่ เอาหอยนะครับที่เราหาเมื่อกี้มาเล่นกันดูนะเดี๋ยวดูกันว่าจะเล่นยังไงนะฮะว่าโอเคหอยคนละสองตัวนะอันนี้อันนี้เราจะทำเป็นลูกแกนนะฮะอันนี้เป็นลูกแกนและก็อันนี้เป็นลูกที่เราจะเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ โอเคเร็วลูกแกนนะฮะโยนไปก่อนนะทุกคนนะ ใกล้ๆพอฮะไม่ต้องไกล นะโอเค เดี๋ยว ใครใกล้ใครใกล้ที่สุดชนะนะครับผม อ่าคนละลูกอ่าคนละตาหอยคนละหอยคนละตัว เดี๋ยวมาดูกันฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย ลูกแกน เฮ้ย เอฟเอฟ
ได้ดอก
ตากล้องนะฮะตากล้อง
สองสาม
กลายเป็นว่าตากล้องนะทุกคนนี่นี่ มาดูกันมาดูกันนะฮะตากล้องใกล้ที่สุดนะฮะ นี่ <laughs> คนนี้ฮะ <laughs> ทำไม่ได้โอเคฮะ เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาหอยกันต่อดีกว่าครับทุกคน
นี่
เอ้ยยังยัง
ได้แล้ว
เดี๋ยวดูอันนี้นะคะทุกคน
อ่า
อันนี้ตาที่เท่าไหร่ฮะ
มันเลยยังไง เละเละเละเจ็บมัน
มีไหม
ไม่มี
นี่
มีกันยังเจ็บมัน
นะ โจ้โจ้
อันนี้ไม่มีค่ะ
อะไรนะ
นี่
ได้กี่ตาเลยฮะ
สอง
สอง action โอเค
โอ้ยนี่มันมาด้วยพายุ
อ่า
เวลาคลื่นมันสัดขึ้นมาห้าน จึงมันมันมากว้างกว้างตัวอยู่ พอน้ำแห้งคนเขามาห้ากัน นี่โยที่หมู่บ้านปากโครง บ้านปากโครงหมู่ที่สามเกาะกลางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ที่ชาวบ้านเขาห้า กัน แปลว่า ได้เพราะว่าสักมือสองมือก็โอเคแล้ว
รอยเขา ขุดไปบ้างแล้วนะทุกคน นี่นี่นี่ นี่ทุกคนนะฮะ หอยที่หาได้ตอนนี้
อ่าได้เลย
นะครับนี่นะได้แล้วนะครับพีเกง
เดี๋ยวไปล้างให้เรียบร้อยก่อน
<laughs> อ่า
เอาถุงนี้ล้างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาหอยที่เราได้นะครับ
ซึ่งอะไรลงมาในถุงนะ
ปลาผัดกะเพรา
อ่าพาไปผัดกะเพราแต่ตอนนี้เอาไปล้างน้ำกันก่อนนะฮะทุกคนโอ้ หอยที่ได้นะครับไปล้างน้ำก่อน คือหอยที่เราได้นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาหอยนี่นะครับกลับไปผัดกะเพรา นะครับที่บ้าน เดี๋ยวไปดูต่อกันที่บ้านนะทุกคน นี่หากันได้แล้วนะฮะเอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
ตอนตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ต่อยหอยครับ อันนี้ ก่อนที่เราจะเอามาผัดนะครับเราต้อง เอาตรงท้ายตรงนี้ออกนะครับก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาตัวข้างในนะเดี๋ยวเราเอาไปผัดนะครับแล้วมันจะ กินตัวข้างในมันได้นะครับถ้าเอาไม่เอาไอ้ตรงนี้ออกนะครับมันจะเอาตัวข้างในออกยากนะครับเดี๋ยวเรา
จะกินลำบาก
ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องเอามันออกก่อนครับ
อืม
นี่วิธีการเอาออกครับ ต่อยท้ายมันนะฮะ
ต้องใช้ความรุนแรง โอ้ย
ตอนนี้ทำอะไรครับ
ตำพริกค่ะ
ตอนนี้ตำพริกนะครับ อันนี้เดี๋ยวทำผัด
ตำตำบีจี
อันนี้ผัดกะเพราด้วยฮะ อันนี้ตำพริกนะ รอกินหอยใช่ไหม อันนี้มารอกินหอยนะ อ่าเดี๋ยวผัดกะเพราหอยให้กินนะครับ โอเค นี่ฮะน้องอิฟก็มานะ มารอกันแล้วนะครับ มาลุ้นครับมาลุ้น <laughs> รอกินนะรอกินตอนนี้ โอ้ย อร่อยไหม นี่ตอนกิน
แกเอาไว้กินเอาไว้เลย
โอเคครับ รุด ขึ้น
ดูตามสักทีก่อนก็ได้
เบา เออได้เลยตึงกันดูด นั่นเลยนั่นน่ะออกเลย อืมชัวร์หน่อย ตัวใหญ่นะ กินกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินครับผมนะปิดคลิป อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับวันนี้ บ๊ายบายครับ